เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปสนุกด้วยกันกับกิจกรรมเชียงราย Channel สัญจรครั้งที่ 1 วันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนี้ การแสดงดนตรีไลฟ์สดกับนักดนตรีในอดีตชื่อดังของเชียงราย The Old Model Band เชียงราย
The Old Model Band นะครับในวันนี้เรามาพบกับเบื้องหลังของวงดนตรี The Old Model Band ครับพบกับหัวหน้าวงครับพี่ประสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ประสิทธิ์ครับความเป็นไปเป็นมาของวงดนตรี The Old Model Man เป็นยังไงครับเป็นมายังไง
มันเริ่มต้นจาก ผมเคยเล่นดนตรีไปประมาณ 30 ปีก่อน แล้วได้หยุดไปนะไปทำธุรกิจใช่ไหมฮะ ถึงเวลานึง คิดถึงเพื่อนฝูงคิดถึงความสนุกสนานสมัยย้อนไปว่า จริงๆผมเล่นจริงๆกับพวกกลุ่มผมเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณปี 16 มาแล้วนะครับแล้วก็ได้หยุดไประยะ 4-5 ปีที่ผ่านมานี้ผมก็เริ่มคิดถึงเพื่อน ก็ลองพูดคุยกันดู ว่าประมาณสัก5 ปีก่อน ก็เริ่มชีวิตครั้งแรกก็คิดว่าจะลองสัก 2-3 คนก่อน พอ <laughs> พวกรู้ว่าผมมาทุกคนก็ลุมมาหา ใจเดียวกันครับ คืออยากเล่นดนตรี ตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มทำวงซ้อมกันมาเรื่อยๆสมาชิกก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> โอเคบางทีเวลานี้อาจจะไม่ครบวงเพราะว่า วงเรานี่จะมีสมาชิกที่เป็นนักร้องผู้หญิงด้วยซึ่งตอนนี้เขามีภารกิจส่วนตัวนะฮะ ก็ไม่สามารถจะมาร่วมด้วยในวันนี้ ที่เหลือก็ทุกคนก็พร้อมใจที่จะมาเล่นด้วยกันอย่างเช่นคุณวิมนี่ เราเล่นกันมาตั้งแต่ ยุค น้ำแข็งนะครับ <laughs> นี่น้องชายผม
อ๋อ
เริ่มเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะครับก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล่นกันตั้งแต่สมัยไนท์คลับมาเลยแล้วก็หยุดกันไปนี่หยุดก่อนผมอีกหยุดกันไป มากกว่า30 ปีนะครับซึ่งเรากลับมาเล่นครั้งนี้ เราไม่ได้เล่นเพราะว่า อยากจะหาเงินหาทองหรืออะไรเราอยากจะหาความสุขอย่างเดียวนะครับเน้นเลยนะครับ อยากจะเล่นเพลงยุคของเราสมัยนั้นซึ่งเพลงเราที่เล่นเราไม่มีเพลงตามคำขอนะครับ คือต้องฟังจากเราเล่นเท่านั้นนะครับ
ครับ
เชิญคุณวิมสักหน่อย
เดี๋ยวพี่ประสิทธิ์ครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราตั้งเป็นวงไหมครับเมื่อปี16
อ๋อปี 16ผมเป็นวงครับผมเริ่มผม น้องชายผมแล้วก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นพี่ชายของ น้อยครับ
อ๋อ
เราเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับ
ครับมีชื่อวงไหมครับ
ตอนนั้นเราชื่อวง The Pack นะครับเป็นภาษา
ภาษาลาติน
ละตินมันก็แปลว่าอิสรภาพนะครับ
Peace
อ๋อครับ
เราเริ่มกันที่3 คนก่อนแล้วเล่นเพลงยุค 70 เท่านั้น
อ๋อครับ
หลังจากนั้นอีกปี 2 ปีเพื่อนผมคนนี้ก็โผล่หน้ามาแล้วอยู่เชียงรายอยู่ไม่ได้เพราะผมเล่นจะไม่สาย
อ๋อครับ
ต้องไปนอนกินนอ่น
พี เล่นที่ในตัวเมืองเชียงรายเหรอหรือที่ไหน
อ๋อเชียงรายสมัยนั้นผมเข้ามาเล่นเชียงรายแล้วปี 19นะครับสมัยนั้น แถวถนนสันเขาเรียกอะไรสีเกิดเนาะ
อืม
จะมีร้านอาหารอยู่ 2-3 ร้าน มันชื่อร้านอาหารไผ่แดงนะผมเข้ามาเล่นตั้งแต่ปี19นะครับเข้ามาเล่นปีที่เชียงรายนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีสมาชิกก็บางคนก็ ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว ซึ่งก็น่าจะเสียไป 2-3 คนแล้วล่ะครับ
พี่บรรยากาศการฟังเพลงลักษณะแบบนี้เมื่อสมัยที่พี่เล่นมันเฮฮาหวือหวาเหมือนอย่างปัจจุบันไหมครับ
โอ้สมัยนั้นมันเพลงยุคนี้ครับ พูดตรงๆว่าคนที่อายุเกิน50 ปีขึ้นไปก็น่าจะ ต้องชอบเพลงพวกนี้ทั้งนั้นแหละครับ
ออกมาเต้นมาอะไรเหมือนอย่างปัจจุบันไหม
สมัยนั้นเขาไม่ให้เต้นมั้งครับผมว่านะก็จะเป็นร้านอาหารเนี่ยที่ทุกคนฟังครับ
ครับ อืม อืม
ยุคนั้นไม่มีมันยังไม่มีการเต้นตามโต๊ะก็ยังไม่มีนะครับ
ครับ
สมัยนั้นถ้าจะเต้นได้คุณต้องไปที่ไนท์คลับอย่างเดียว
ครับไนท์คลับพี่ได้เล่นบ้างไหมครับในวง
ไนท์คลับผมเล่นก่อนที่จะมาทำวงที่นี่เล่นตั้งแต่สมัยอยู่ครั้งแรกเลยครับผมเล่นไนท์คลับเลยที่ บ้านถ้ำแม่สายนะครับ แล้วก็ไปเล่นที่แม่สายแล้วก็ย้ายพอหลังจากนั้นเราหยุดจากไนท์คลับ เราก็มาเล่น เป็นวง ที่สมัยใหม่ขึ้น นะครับ
แล้วมีการแยกย้ายวงกันเมื่อไหร่หลังจากเล่นนานเท่าไหร่
ผมนี่ก็หลังจาก น่าจะช่วงยุคสัก ปี90ต้นๆนะ
อืมฮึ
ผมก็น่าจะแบบถึงเวลาต้อง มันอายุเข้าเลข4ไปแล้วทุกคนก็หยุดจะทำมาหากินนะครับ
ครับ
ตั้งแต่นั้นก็หยุดมา
ตอนนั้น ครับจุดมาจนกระทั่งณวันนี้
จนกระทั่งณวันนี้จนกระทั่ง
ปีนี้เลยป่ะครับพี่
โอ้ประมาณ30 ปีแล้วผ่านมา 30 ปีแล้วครับเพราะว่า
อ๋อครับครับ
มันหยุดไปนานจนมาแล้วเราก็หวนคิดถึงอะ
อืม
ใช่ไหมครับ คิดถึงอยากจะเล่นจริงๆผมส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้หยุดเล่นผมก็เล่นชอบมีการเป็นชอบส่วนตัวอยู่แล้ว ผมเล่นของผมมาตลอดแต่เล่นคนเดียวไม่มีเพื่อน สุดท้าย ก็ไม่ไหวแล้ว
ครับวันนี้ได้เกิดการรวมตัวกันขึ้นมาในคอนเสิร์ตครั้งนี้ยังไงครับถึงรวมตัวกันได้
อ๋อปกติแล้วครับผมก็จะมาเล่นดนตรีกันเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วแล้วเพื่อนผมที่อยู่ที่เชียงรายเนี่ยเขาก็เล่นกันแทบทุกอาทิตย์นะครับ
หมายถึงที่ห้องซ้อมนี้ป่ะครับ
เล่นกันทุกอาทิตย์ครับ มาซ้อมกันทุกอาทิตย์นะครับเพราะว่า
ที่ห้องซ้อมนี้ไหม
เราถือว่าไอเนี่ยคือเราไม่ได้ซ้อมให้ไปเล่นที่ไหนเราเหมือนซ้อมแล้วเล่นเอาสนุกอะครับ
ที่ห้องซ้อมที่นี่ไหมครับอ๋อ
ที่ห้องซ้อมที่นี่ครับเราจะมารวมกันตัวกันอยู่ที่นี่
ครับครับ
ถ้าวันไหนพร้อมที่มากันทุกคนก็เราก็จะมา ถ้าคนไหนติดธุระก็ไม่ว่ากัน
แล้ววันนี้หลวมตัวคุณสมควรไงครับมาแสดงไลฟ์สด
อ๋อ <laughs> มันจริงๆมันเป็นโปรแกรมของผมที่ผมต้องมาซ้อมทุกของอาทิตย์
ครับ
ปลายเดือนทุกอาทิตย์อยู่แล้วพอดีจังหวะที่มันได้พอดีกันก็ได้มีโอกาสได้
ครับ
แบบนี้ครับ
ครับ คาดว่าผลของการรับชมคงจะมีคนในรุ่นเราๆเนี่ยครับ
ครับผม
เข้ามาดูกันเยอะนะครับ
ครับ
พี่อยากจะฝากถึงแฟนเพลงพี่ยังไงครับ
อ่ะฝากหน่อย
ก็ พยายามติดตามก็เพลงรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับเป็นเพลงอมตะนะครับเพลงพวกนี้จะไม่มีวันตายนะฮะ แต่ถ้าเป็นเพลงยุคใหม่ๆขึ้นมาอะไรพวกนี้พวกผมก็ไม่ค่อยทันละเราไปยุคเก่าเพราะเพลงพวกนี้ ระดับโลกตั้งแต่1 ถึง 10อะไรเนี่ยฮะจะเป็นยุคนี้หมดเลยฮะที่เป็นระดับโลกอันดับหนึ่งของโลกถึง10นะฮะจะเป็นพวกนี้ครับ
ครับในครั้งหน้าอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับเตรียมความพร้อมยังไงครับ
ก็อย่างเงี้ยเรื่อยๆก็ไม่มีปัญหาพวกเราซ้อมกันเล่น
จะนำเสนอแบบเพลงตามใจฉันหรือว่าคุณขอมาก็ได้
ต้องตามใจฉันครับ ไม่เอาคุณขอมา
นะครับ
เพราะเพลงยุคผมเล่นนี่สมัยก่อนมันไม่ใช่มีเพลงไทยนี่จะมีพวกสุเทพธานิน แล้วก็มีเห็นสตริงนี่เข้ามาก็มี The Impossible แค่นั้นนะครับที่เราก็เลยต้องเล่นแนวของที่เราชอบ
ครับ ครับ
เล่นเพลงพวกเพลงสากลเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
พี่วินแสดงความคิดเห็นนิดนึงครับว่าได้มารวมตัวกันกับพรรคพวกรู้สึกยังไงครับ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ ผมเองเนี่ยที่มาร่วมเพราะว่าจริงๆแล้วนะช่วงนี้มันเป็นโควิดไงออกบ้านไม่ได้ แล้วก็มันเหงาเหงาเพื่อนก็ไปชวนมาเล่นจริงๆผมก็ก้องแกงอยู่บ้านตลอดก็รู้อยู่ นะก้องแกงไม่ได้เล่นกับวงอะไรเงี้ยเล่นสนุกทีนี้มันนึกไปทีว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราสมัยก่อนที่เราเล่นกันผมนี่มาในยุคแรกเลยนะผมอยู่เชียงรายใจกลางเมืองว่าไนท์คลับอยู่ใกล้บ้านผม ผมไปทำงานไนท์คลับตั้งแต่ ไปเล่น ดนตรีไนท์คลับตั้งแต่ชั้นมศ.3 คิดดู ประมาณปี 2510 นี่อยู่ผมอยู่ชั้นผมอยู่โรงเรียนสามัคคีเนี่ยมีวงละ แล้วผมออกมา 2512 เนี่ยเพลงยุค sixty ออกมาละ เนี่ยพวก CCO CR เริ่มออกมาละ 42 บิทเทิลอะไรพวกนี้ออกละ จนจะถึงเนี่ยปี 16เราก็ไปเรียนกรุงเทพกันเราไปเจอเพื่อนอีกคนนึงมือกลองเก่าที่ตีกับเขาอยู่เนี่ยไปเจออยู่ที่ศิลปากร ก็เล่นกันอยู่ก็เล่นพวกศิลปากรแล้วก็หายกันไปแล้วกลับมาเชียงรายเนี่ยก็มารวมวงกับเพื่อนที่อยู่เนี่ย ก็เล่นกันอยู่ในสมัยนั้นผมเล่นกับพี่ ไนท์คลับตั้งแต่สมัยพี่โกวิทเกิดศิรินะ
อ๋อ
พี่โกวิทนะเชียงรายไนท์คลับอะไรพวกเนี้ยมันน่ารู้จักหมดแต่รุ่นนั้นไปหมดแล้วนะไม่มีเหลือแล้ว
ครับ
นี่เหลือรู้สึกจะเหลือผมคนเดียว นะรุ่นนั้นไปแทบไม่หมดแล้วก็ วงแต่ถ้าเป็นวงแบบสตริงเราจะเล่นอันที่สองที่เราอยากมาเล่นนี่ก็คือว่า เราคิดว่า เพลงพวกนี้ เราอยากให้เห็นคนรุ่นใหม่เห็นว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยก่อนเขาฟังเพลงกันแบบนี้ถ้าเป็น เพลงแบบยุคแบบสากลนะ ถ้าเพลงไทยเราก็ฟังสุเทพธานีแบบแต่เนี่ย ถ้าเป็นเพลงสากลเขาจะฟังเพลงแบบนี้เพียงแต่ว่า สมัยก่อนเนี่ยเครื่องพวก พวก sound พวก equipment พวก music อุปกรณ์การเล่นดนตรีเนี่ยมันแบบสดๆกันเลยนะแต่เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาแต่สมัยนั้นเนี่ยที่เราฟังฝรั่งมันมีหมดแล้ว มันมีครบหมดไปดูมันห้องอัดสมัยก่อนมันมีครบหมดแต่เราไม่รู้เรื่องเราก็เล่นกันสดๆ
ครับ
เราตอนนี้เรามีอย่างมันมั่งเราลองเล่นดู
อืม
ว่าเราจะพอเล่นกับมันไหวไหมมันจะฟังว่าเอ๊ะมันจะไม่แน่นจังว่า
อืม
เราก็ลองเล่นดู นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ที่อยากจะทำให้เห็นว่าคนสมัยก่อนก็ฟังกันเพลงแบบนี้เดี๋ยวนี้เราก็เล่นแบบเก่านะเหมือนเก่านะเหมือนเล่นเมื่อ
อืม อ่า
40-50 ปีก่อนนะ เพียงแต่ว่าอุปกรณ์มันดีขึ้น
ครับ
มันก็เลยอาจ จะดูดีขึ้นหน่อยกันนั่นเองครับ
ครับ ก็ยังมีแรงเล่นไหวอยู่นะครับ
มีแรงเล่นไหวอยู่ครับ
แล้วเห็นบอกว่าจะเล่นจนกว่าไม่มีแรงเหรอครับ ครับในวงเนี่ยมีคนอายุน้อยที่สุดเห็นจะเป็นมือทอม มือคนไหนครับคนไหนน้อยสุด
Percussion ครับ Percussion ครับ
ครับอายุน้อยสุดคิดยังไงอยู่กับน้องๆพวกนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่มีโอกาสได้มาเล่นกับ พี่ๆพ่อๆนะครับผม <laughs> รู้สึกว่ารู้สึกมีความดีใจมากครับเพราะว่าเรื่องแนวเพลงก็เป็นความชอบส่วนตัวผมอาจจะชอบเพลงเก่าอย่างนี้ด้วยครับผมพอมีโอกาสได้มาเล่นก็รู้สึกมีความสุขมากครับ แล้วก็ได้ความรู้จาก พ่อๆทุกคนเลยครับเพราะว่าพ่อๆทุกคนเขาเป็นพูดง่ายๆก็คือยอดฝีมือแต่ละคนเป็นยอดฝีมืออยู่แล้วครับก็เลยได้วิชาความรู้เพิ่มเติมก็มีความสุขมากครับ
อืม เรารักอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ครับ
นอกจากเครื่องดนตรีตัวนี้แล้วเล่นตัวอื่นได้ไหม
ปกติผมเล่นกลองมาก่อนครับกลองชุดครับแล้วก็
อ๋อครับ
คือ percussion นี้ผมก็กำลังมาเล่นได้2-3เดือนนะครับก็เป็น ถูกถ่ายทอดวิชาโดยอาจารย์กิตครับผมเป็นเทรนเนอร์ผมอีกทีนึงครับก็ขอขอบคุณพี่กิตมากเลยนะครับที่
อ่า
ถ่ายทอดวิชาให้ผมครับผม
ครับ งั้นให้พี่กุดพี่กิตไม่ใช่พี่กุดพี่กิตคุยหน่อยละกันพี่กิ
ครับผม
ต อ๋อเป็นมือกลองมาตั้งแต่เริ่มต้นวงเลยไหมครับ
อ่า เปล่าครับพอดีผมรับช่วงต่อจากพี่ต่อที่เป็นมือกลองก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงนะครับ
อืม
คือด้วยความว่าผมอะได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพี่ๆหลายๆคนอยู่แล้วพอผมไปดูเขาเล่นตอนเฮีย <laughs> เริ่มตั้งวงที่ถนนคนเดินผมก็แอบไปดู
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขากลับมารวมตัวกันได้เนี่ยถือว่าเก่งมาก <laughs> เพราะแต่ละคนหยุดเล่นไปนานทีนี้จากคำชักชวนของพี่ๆผมก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในวงซึ่งตอนนั้นพี่ต่อเขาเป็นมือกลองอยู่แล้วก็ผมช่วยตี percussion
อืม
ก็คือเผื่อสำรองไว้ครับแล้วพอวันนี้คือพี่ต่อเขาย้ายครอบครัวไปอยู่กรุงเทพ
อืม อ่า
ผมก็เลยเข้ามาเป็นมือกลองหลัก
อืม
แต่ทีเนี้ยยังขาดมือ percussion ก็เลยชวนน้องที่รู้จักว่าเราลองมาอยู่วงนี้ไหม
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยเราก็คุยกันว่าด้วยความว่าเราอ่ะเป็นนักดนตรีรุ่นใหม่สมัยใหม่วิธีคิด วิธีร่วมกับคนในรุ่นพี่เนี่ยซึ่งบางอย่างเมื่อก่อนเราอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันแต่ปัจจุบันผมมองว่าการปรับตัวเข้าหากันไม่ว่าจะเป็นดนตรียุคเก่าหรือดนตรียุคใหม่สามารถเล่นร่วมกันได้
อืม
ก็เลยทำให้เกิดทีมและก็ซ้อมกันบ่อยขึ้น
อืม
ถ้าถามว่าได้อะไรจากการอยู่วงนี้อันดับแรกคือมีความสุขครับ
อา
<laughs> จ่ริงๆคือความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พอเราเล่นแล้วเราได้เห็นสีหน้าทุกคนได้เห็นรอยยิ้มแววตาบางที เล่นผิดๆผมก็มีผิดผิดถูกๆแต่ว่ารอยยิ้มที่เขาส่งมาครับเหมือน eye contact เวลาผมเล่นกับหลายๆวงเนี่ยมันรับรู้ได้ถึงว่าเขาอะมีความสุขในการถ่ายทอด ทำให้เล่นแล้วเหมือนกับ ด้วยใจอะครับมันก็เลยพากันไป
ครับ
เหมือนส่งต่อความสุขให้ทุกคนได้อย่างเต็มที่มากกว่าครับอย่างนี้
ครับ
ครับ
ไหนๆก็พูดกันเกือบครบแล้วก็อยากให้ทุกคนได้คุยนะครับถึงความรู้สึกกับการร่วมวงครั้งนี้ครับคุยนิดเดียวครับพี่ไม่เป็นไรนิดเดียวรู้สึกอย่างไรที่ได้ร่วมวงกันในวันนี้
<coughs> ครับ
ก็ปกติผมก็ เล่นดนตรีมา10 ปีนะ10 ปีแล้วก็ เล่นตามไนท์คลับเล่นตั้งแต่สมัย Little Duck ฮะ Little Duck เปิดผมเล่นกับดักเป็นวงแรกของเชียงรายแล้วก็ตระเวนไปทั่วหลายจังหวัดทีนี้พอมีลูกปุ๊บเราก็หยุด หยุดแล้วก็ไปทำขนมนะหลังจากประสบผลสำเร็จแล้วก็ พอดี เฮียเขามาเล่นเชียงรายก็เลยชวนกันมาเล่นผมก็ไม่นึกว่าจะมาได้เล่นนะเพราะว่า30กว่าปีหยุดเล่นไปเลยกีตาร์อะไรเอฟเฟกต์ขายหมดเลย
อืม
คือไม่เล่นละ นะครับแต่ มันอยู่ในสายเลือดเนาะก็เลยกลับมาเล่นกับพวกพี่ๆเขาก็สนุกดีมันดีครับ
อืม
ปีแรกนี่ก็ปวดแขนหมดเลยเพราะว่าไม่เหมือนคนออกกำลังกายใหม่ ครับความจำก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ หลงหลงลืมลืมบ้างแต่ก็มีความสุขนะฮะได้เจอกันเดือนละครั้งมีความสุขก็โอเคสนุกดี
ครับ
ครับมีความสุขสบาย
ครับท่านอื่นครับทางไหนก่อนทางพี่ก่อนก็ได้
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีความสุขครับ ได้เล่นดนตรีกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมไม่หยุดครับต้องเล่นต่อไปครับ
อ่า
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับท่านอื่นครับพี่เชิญครับ โกแมว
ครับก็ เมื่อก่อนผมสมัยเมื่อเนี่ยเล่นกับคนนี้ เด็กๆเลยนะป.6 เล่นดนตรีกับคนเนี้ยมือกลองเนี้ย มันพาผมเสีย มันไม่ใช่เรื่องดนตรีแล้วครับพาไปหาสาวอย่างเดียวไอ้เนี่ย นะจากนั้นมาก็เล่นโฟกซองบ้างอะไรบ้างเรื่อยเปื่อยจนมาเจอพิสิทธิ์ เมื่อก่อนนะเล่นอยู่ร้านจอดอย เมื่อก่อนอยู่ข้างนอกซุปเปอร์ไฮเวย์อะร้านจอดอยอะ ตรงข้ามลิลลี่ปาร์คสวนอาหารจอดอย จากนั้นก็ตอนดึกก็วิ่งไปเล่นที่คันทรีโรด แล้วก็แทนคาเฟ่ สมัยก่อนนะ แต่ก่อนหน้านี้อีกชื่อวงเดอะเคน
อืม
วงเดอะเคน เล่นก่อนหน้าวงเดอะแพ็ค
อืม
เล่นก่อนหน้าวงเดอะแพ็คครับวงแตกฮะเพราะว่าพิสิทธิ์ดึงนักดนตรีไปหมด
เออ
ตกงาน <laughs> ใช่ไหมคุณโรเบิร์ต <laughs> นั่นแหละผมก็ไปเล่นฟุกซองบ้างแล้วบ้างเรื่อยเปื่อยครับแล้วก็เล่นด้วยกันครั้งสุดท้ายที่ร้านกับดัก ผมเลิกก่อน ผมไปทำธุรกิจอยู่พะเยา นะฮะแล้วพิสิทธิ์แกก็ไปเล่นสุดท้ายรู้สึกว่าแกจะเลิกที่ร้านเจแปน แล้วแกก็ไปทำเปิดธุรกิจอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
วันนั้นก็คุยกันไปเรื่อยๆนะฮะดนตรีเลิกไปแล้ว30 กว่าปีก็มาคุยกัน ชวนกันเล่น6 ปีนะครับกว่าจะได้เล่นด้วยกัน3ชิ้น
อืม
6 ปีคุยกัน แกก็มาลองดูก่อนก็เล่นเพลงมั่วไปเรื่อยครับ คันที่บ้างเพชรพนมรุ้งบ้างว่ากันไป
อืม
นะหลังๆมาก็มาทีละคน2 คน3 คนก็ค่อยประกอบร่างกันมาเป็นอย่างนี้ก็เลยเล่นดนตรีพวกนี้เพื่อความสนุกครับจะเพื่อเงิน
อืม
เพื่อความสนุกอย่างเดียวเพราะอายุเรามากแล้ว
อืม
นะฮะ หลังจากนี้นะพี่ ใครจะไปก่อนก็ไม่รู้อะ จะจ้างต้องจุดธูปนะฮะ ถือว่าอีก3 เดือนจะมีงานต้องจุดธูปไปก่อนนะพี่ภาวนาอย่าให้ใครในวงไปก่อน เดี๋ยววงแตก <laughs> แต่ครั้งนี้ก็หมดแล้วครับขบวนสุดท้ายแล้วครับ รถไฟขบวนสุดท้ายแล้วพี่ นะฮะผมก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ ครับสั้นสุดท้ายครับอายุน้อยสุดจริงๆคนนี้ หรือเปล่า เชิญครับ
อันนี้นักเคมีครับ
<laughs>
สูตรยาดองอย่างเดียว
ครับขอบคุณครับผมก็ เหมือนกับพี่ๆน้องๆครับที่กล่าวไปนะครับคือ ก็ใช้ชีวิตคล้ายๆกันครับนักดนตรี ก็ ตั้งแต่20 ปีก่อนก็เล่นมา แล้วก็ห่างเหินไปตอนนี้ก็ คิดถึงกันก็มาจับเครื่องมือเก่า ที่ตัวเองเล่นอยู่ก็ ลองดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็เล่นตอนนี้เข้าขาแล้วครับแต่มันไหวพริบครับแต่ละคนเล่นผิดมันก็ <laughs> ใช้ไหวพริบ ก็ดักทางครับเรียกดักทาง ก็ความสุขครับเขาเรียกว่ารถไฟขบวนสุดท้ายนะครับใครทำได้เหมือนพวกเรามั่งเราก็คิดดูอายุ60 กว่าแล้วนะครับ ครับขอบคุณนะครับที่ท่านที่ติดตามนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับวงพวกผมโอโมเดลแบนด์นะครับครับขอบคุณครับ
ครับพี่ประสิทธิ์ครับ คิดที่จะแต่งเพลงเป็นของวงในรุ่นอายุขนาดนี้ไหม
ผมคิดว่า ไม่มีความสามารถถึงขนาดนั้น เพราะหลังจากที่เราได้เล่นเพลงพวกนี้แล้วเราถ้าเราลึกซึ้งพอนะ มันไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเล่นเพลงพวกนี้เราไปฟังเพลงอื่นนะเราเข้าใจว่า ถ้าคนฟังเพลงถึงขนาดเราแล้วไม่กล้าทำเพลงครับ จริงๆ
ครับเอาสุดท้ายแล้วกันสุดท้ายก็คือฝากถึง
แค่นี้
ผู้ชมรายการแล้วก็แฟนๆที่เคยดูเราเนี่ยครับในคราวหน้าเราจะพบกันแล้วเราจะมาพบด้วยความสุขด้วยกันอย่างไรครับ
ก็ คงขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ติดตาม มาก็ผมเคยเล่น คอนเสิร์ตมาก็ประมาณที่จะ 3-4 ครั้ง แต่คิดว่าถ้าจะมีโอกาสได้เล่นอีกสักครั้งก็ต้องรอหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับเข้ามา ผมคิดอย่างนั้นนะสำหรับท่านที่รอติดตามอยู่ก็ คอยฟังข่าวแล้วกันนะครับ สำหรับเรื่องอื่นก็ ไม่รู้จะพูดอะไร ผมไม่พูดไม่ค่อยเก่ง
ก็เชื่อว่าครับคราวหน้าเราจะได้จัดคอนเสิร์ตเป็นครั้งที่2นะครับก็ความพร้อมของวงก็คงจะสนุกสนานมากกว่านี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เวลาวันนี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ